ดูงานที่ฟาร์มหนูซำสูงนำทีมโดยอาจารย์ทองใบปัดทำตามด้วยลูกทีมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม
The photos on my wall remind me
โรงเรียนซำสูงพิทยาคมและคุณพ่อวิทยากรของเราในวันนี้คือนายมุกสมปัญญา
that you were once.
จากซำสูงฟาร์มหนูนา ซึ่งนักเรียนทั้งหลายเนี่ยม หกทับสามเป็นนักเรียนที่ลงเรียนวิชาการเลี้ยงการเลี้ยงสัตว์ ในท้องถิ่นกับอาชีพใหม่หลังโควิดสองวิชาซึ่ง เขาเห็นว่าหมองนี้ ซำสูงฟาร์มหนูนาเป็นแหล่งเรียนรู้ น่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดอยู่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับเขานะครับวันนี้เขาได้เป็นโอกาสอันดีที่ นักเรียนโรงเรียนซำสูงวิทยาคมเนี่ยได้มาศึกษาดูงานอยู่หมองนี้นะครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีท่านวิทยากรคือคุณพ่อมุกสมปัญญาซึ่ง เพื่อนเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับก็จะให้ความรู้กับพวกเขา นะครับก็เรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
ครับ
รายได้ที่ได้รับจากการทำฟาร์มหนู
สี่ห้าหมื่น แล้วแต่ แล้วแต่หนูเขาหน่อยเขาหลาย คือคือลองลองเฮ็ดเบิ่ง ช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าเขามีหนูเนื้อที่สิขาย เด็กน้อยที่มาจากกรุงเทพหรือไทบ้านมากินเนี่ย ระยะเวลาเจ็ดแปดมื้อเนี่ย สามารถเฮ็ดเงินได้สามสี่หมื่น ถ้าหนูเขาหลาย ขายบ่ทันนะครับ สำหรับหนูเนื้อ
ภาพบรรยากาศต่างๆในการไปดูงานค่ะสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงหนูนาไม่ยากหนึ่ง ต้องเตรียมวงบ่อซีเมนต์ขนาด แปดสิบ เซนติเมตร จำนวนสองวงวางซ้อนกันส่วนด้านล่างจะมีฝาปิดป้องกันไม่ให้หนูออก สอง นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาอายุประมาณหนึ่งปีมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ที่เตรียมไว้ในอัตราส่วนพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแม่พันธุ์สองตัวใช้เวลาเลี้ยงไปประมาณเดือนกว่าๆหนูนาก็จะผสมพันธุ์และเริ่มตั้งท้อง จากนั้นประมาณหนึ่งเดือนหนูนาจะตกลูกออกมา เป็นอาชีพทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยแต่อยากทำธุรกิจสำหรับการเลี้ยงหนูเนื้อขายนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจากกันไปดิฉันก็ขอฝากแนวคิดเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ ขยันไว้เถิดถึงไม่มีอะไรการันตรีว่าขยันแล้วจะรวยก็จงขยันต่อไปเถอะ ขอบคุณค่ะ
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn mưa trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai.